เพิ่งมาค่ะ อยากทราบเรื่องไร่ละห้าร้อยมันมีข่าวที่แชร์กัน ว่าจะได้เดือนนี้ใช่ไหม
ไร่ละห้าร้อยบาทรอบสอง เงินช่วยเหลือชาวนาจ่าย ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ชัวร์หรือไม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับช่องปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะและในวันนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็ยังอยู่กับเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบสองนะคะซึ่งก็กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะคะว่าเพราะว่ามีข่าวออกมานะคะว่าจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะก็เข้ามาสอบถามปุ้ยจ๋ากันมากมายเลยทีเดียวว่าจะจ่ายจริงไหมถ้าไม่จริงจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นนี้กันก่อนนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับช่องของปุ้ยจ๋านะคะก่อนรับฟังข่าวสารนะคะก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องปุ้ยจ๋าด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบสองหรือเงินช่วยเหลือชาวนานะคะที่เมื่อวานนะคะมีข่าวออกมาว่านะคะจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งแหล่งข่าวนี้นะคะก็มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้และก็ทุกช่องนะคะก็ลงข่าวเดียวกันหมดนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้องทำความเข้าใจนะคะข่าวก็คือข่าวนะคะเมื่อวานก็มีข้อมูลดังนี้นะคะนายปาโมชเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ โดยสนับสนุนในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ธกส.จะมีการประชุมบอร์ดในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดการณ์ว่านะคะจะโอนเงินให้กับชาวนาได้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเพียงการคาดการณ์นะคะยังต้องรอการยืนยันจากธกสอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะก็สอบถามปุ้ยจ๋ากันเข้ามานะคะว่าข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่แล้วถ้าจ่ายไม่จริงล่ะปุ้ยจ๋าก็ตอบได้เลยนะคะว่าได้มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะในส่วนจะจ่ายจริงหรือไม่นั้นอยู่ที่ทางธกสค่ะก็ต้องรอทางธกสออกมายืนยัน confirm ค่ะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องเงินไร่ละห้าร้อยบาทหรือเงินช่วยเหลือชาวนานะคะซึ่งคุณอนุวัฒน์จะพูดว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
คนโอ้วันนี้ดูจากกระแสแล้วผ่านเยอะมาก อืม เพิ่งมาค่ะ อยากทราบเรื่องไร่ละห้าร้อยยังครับยังตามให้อยู่นะ มันมีข่าวที่แชร์กัน ว่าจะได้เดือนนี้ใช่ไหม แต่ว่า เอ่อมีข่าวที่แชร์กันจะได้เดือนนี้ใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าผมยังถามผู้ใหญ่อยู่รอเขา confirm มาก่อนนะ ผมไม่อยากบอกไปก่อน ว่าได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันข่าวมันไม่ firm นะ
และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะสำหรับเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบสองหรือเงินช่วยเหลือชาวนานะคะซึ่งถ้าไม่เป็นข่าวจริงหรือไม่มีข้อมูลออกมานะคะคุณอนุวัฒน์จัดให้จะไม่พูดแบบนี้นะคะเท่าที่ติดตามมานะคะคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็จะบอกว่าผมยังไม่ได้รับข้อมูลนี้มาครับไม่ใช่ข่าวจริงครับแต่นี่นะคะคุณอนุวัฒน์จัดให้พูดว่ายังคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่นะคะยังไม่อยากออกมาพูดนะคะกลัวมันไม่ confirm นะคะจะจ่ายชัวร์หรือไม่นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องรอติดตามฟังข่าวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะก็ขอเอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะคะและก็ขอความกรุณานะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะเพราะถ้ามาแบบไม่เป็นมิตรนะคะปุ้ยจ๋าก็ลบทิ้งอย่างเดียวนะคะ